โปรเจกต์ 6 Student Welfare Project Team 16 สวัสดิการการรับส่งทั้งภายในและภายนอกของมหาวิทยาลัย ขนส่งสาธารณะ รับส่งทั้งภายในและภายนอกของมหาวิทยาลัย ขนส่งสาธารณะ โดยภายในของมหาวิทยาลัยมีทั้งหมด 20 คัน โดยใช้รับส่งนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และใช้สำหรับการเดินทางมีดังนี้ 1. รถตู้จำนวน 9 คัน 2. รถ 6 ล้อจำนวน 1 คัน 3. รถทัวร์จำนวน 2 คัน และรถเก๋งจำนวน 2 คัน และรถกระบะจำนวน 3 คัน และรถรางจำนวน 3 คัน เงื่อนไขการได้รับสวัสดิการคือ 1. การเลื่อนรถยนต์ที่ต้องการใช้งาน คลิกที่ปุ่มเฉพาะรถที่ต้องการจะปรากฏรายละเอียดดังภาพต่อไปนี้ 2. การเลือกวันที่ที่ต้องการใช้งานจะแสดงรายละเอียดทั้งเดือนที่รถยนต์นั้นมีการใช้งาน 3. ส่งเอกสารขอใช้บริการรถยนต์ไปยังหน่วยงานยานพาหนะของมหาวิทยาลัย และ 4. รอการอนุมัติขอใช้รถยนต์ โดยมีการอนุมัติจากผู้ดูแลระบบ แล้วจะสามารถเห็นรายละเอียดได้ด้านล่างของปฏิทิน รถรับส่งสาธารณะ โดยมีทางผ่านเข้าม.ราชภัฏนครปฐมดังนี้ 1. รถ 6 ล้อ บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม 2. รถตู้ 3. รถจักรยานยนต์รับจ้างไปมาลัยแมนหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้ออกแบบสวัสดิการใหม่ จัดรถรับส่งนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมบริเวณหอพักใกล้เคียง มหาวิทยาลัยเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางมาเรียนที่มหาวิทยาลัยและสร้างเว็บไซต์สำหรับการจองรอบรถ เงื่อนไขการได้รับสวัสดิการ 1. ลงทะเบียนเว็บไซต์จองรอบรถรับส่ง 2. รอบรับส่งเวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็น 3. ต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเท่านั้น และ 4. บริเวณหอพักต้องไม่ไกลกว่ามหาวิทยาลัย 3 กิโลเมตร
กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ